สวัสดีครับ ผมชื่อโยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เป็นไมเกรนมานานกว่า สิบ ปีนะครับผม ผมจะมักจะมีอาการปวดหัวปวดหนักมากๆ ปวดบ่อยๆนะครับ ปวดหัวข้างเดียว บางทีก็ปวดหัวลงเบ้าตาอะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งไปเจอแสงจ้าๆหรือกลิ่นอะไรที่มันฉุนๆ ก็ถึงขั้นแบบปวดมากถึงขั้นแบบจะมีการแบบอาเจียนเลยก็มีนะครับ ผมต้องคอยไปหาหมออยู่บ่อยๆนะครับ ต้องให้หมอฉีดยา หมอก็ฉีดยาแก้ อาอาการปวด แล้วก็ให้ยามาทาน ทานยาหมอก็หายแป๊บๆ สักพักเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกนะครับ จนผมได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ balance U core ทาน สองเม็ดก่อนนอนทุกวันนะครับผม เจ็ดวันแรกผมรู้สึกได้เลยว่าอาการปวดหัวแทบไม่มีเลยนะครับ แล้วก็มันรู้สึกโล่งสบาย ไม่มีแบบไม่ปวดหนักมากเหมือนที่เคยเป็นมาก่อนนะครับ พอทานต่อเนื่องไปจนถึงหนึ่งเดือน ผมรู้สึกได้เลยว่า แทบจะไม่มีเลยครับ อาการปวดหัวของผม คือมันหายไปเลย แล้วผมก็ไม่ต้องไปหาหมอละ ไม่ต้องให้หมอฉีดยา แล้วก็ไม่ต้องทานยาอะไรเลยตอนนี้ กินแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น เป็น softgel นะครับผม รับประทานง่าย เดี๋ยวผมรับประทานให้ดู นี่เลยครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยเป็นมีอาการแบบผมนะครับ ผมแนะนำเลยตัวนี้ balance U core ดีที่สุดครับผม ขอบคุณครับ